อาคารสำนักงานของสมาคมธนาคารไทยและอาคาร Data Center ของ ITMX สถาปัตยกรรมล้ำสมัยบนรากฐานวัฒนธรรมไทย ตามคติความเชื่อของคนไทยในสมัยโบราณ การสร้างบ้านแปลงเมืองจะทำตามครรลองของสวรรค์ ที่เรียกว่าความเชื่อแบบไตรภูมิ ใช้ในการวางผังบ้านเมืองเพื่อความสุขความเจริญ และความเป็นสิริมงคลมาช้านาน
เรื่องหลักคือเรื่องของ อาคารสถาปัตยกรรมล้ำสมัย
ครับใช่
แต่อยู่บนรากฐานสถาปัตยกรรมแบบโบราณ คนไทยเนี่ยเวลาเขาเขาจะวางผังเมืองเขาจะมีคติที่เรียกว่าตามคติไตรภูมิเขาจะแบ่งแดนออกเป็นสองแดน แดนหนึ่งนี่เขาเรียกว่าแดนสามัญคือแดนที่คนที่เราอยู่อาศัยกันนะครับทางโลกนะครับเขาเรียกว่า
อืม
โลกิยภูมิ และอีกแดนหนึ่งเนี่ยคนไทยเขาเรียกว่าเป็นแดนศักดิ์สิทธิ์หรือว่าเป็นโลกุตระภูมิมันเป็นเหมือนกับโครโมโซมของคนไทยนะครับว่าเจริญทางโลกและเจริญทางธรรม
ครับผม ใช่
การวางผังของโครงการจึงวางให้แดนโลกิยภูมิกับโลกุตระแยกจากกันแต่อยู่คู่กันเหมือนตามคติไตรภูมิ โดยให้ตำแหน่งอาคาร Data Center เป็นดั่งเป้าหมาย ให้คนละเลิกปล่อยวางมีความว่างเป็นอุดมคติ และมีอาคารทางโลกอยู่คู่กัน มีทางเดินสายกลางมุ่งไปสู่ความว่างนั้น เป็นปรัชญาตะวันออกแบบชาวพุทธ เพื่อความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม รวมทั้งเพื่อความเป็นสิริมงคลตามวิธีการวางผังแบบไทย ในรูปแบบของสถาปัตยกรรมล้ำสมัย
เมื่อเราจะทำโครงการ ITMX เนี่ย
ครับผม
เราคิดว่ามันเป็นเหมือนกับศูนย์กลางหลักหมุดของการธนาคาร
ครับผม
การเงินการทองการคลังเนี่ยมันเจริญรุ่งเรืองเศรษฐกิจดีทุกอย่างก็ดีปลาตะเพียนเงินตะเพียนทองเนี่ยมันเป็นโภคทรัพย์คือโชคดีทางด้านการเงิน เป็นคติความเชื่อมาจากธรรมะสี่ข้อของพระพุทธเจ้า
คือ
อิทธิบาทสี่
อิทธิบาทสี่
อิทธิฤทธิ์ของธรรมะสี่ข้อที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนทางโลกเนี่ยให้ดีขึ้นได้เลย
อืม ครับผม
จากหน้ามือเป็นหลังมือเลย โครงการ ITMX เนี่ยนะครับมันมีลักษณะพิเศษคือตัวหนึ่งเป็นอาคารที่เป็นอาคารสำนักงาน
ครับ
เป็นเรื่องของความทะเยอทะยานทางโลกขณะเดียวกันเนี่ยมีอาคารที่เป็นลักษณะพิเศษของของโครงการนี้แต่ที่ต่างจากอาคารอื่น ก็คือตัว
ครับ
Data Center
จุดเด่นของอาคารสำนักงานของสมาคมธนาคารไทยและอาคาร Data Center ของ ITMX ในส่วนของ Data Center ออกแบบงานวิศวกรรมระบบประกอบอาคารของ ITMX Data Center ตามแนวคิด No Single Point of Failure โดยอ้างอิงตามมาตรฐาน Uptime และมาตรฐาน ที ไอ เอ เก้าสี่สอง เพื่อการปฏิบัติการระบบงานวิศวกรรมประกอบอาคารอย่างต่อเนื่อง พร้อมระบบป้องกันภัยพิบัติ สถานการณ์น้ำท่วม แผ่นดินไหว
อาคารของสำนักงานใหญ่ ไอทีเอ็มเอ็กซ์แห่งใหม่เนี่ยผมว่ามันเป็นอาคารที่ค่อนข้างจะสำคัญมากเนื่องจากเป็นอาคารสำคัญทางด้านสถาบันการเงิน
ครับผม อืม
การออกแบบต่างๆก็คงต้องคำนึงถึงความทันสมัยของอาคารนะครับรูปลักษณ์ที่ทันสมัย
ครับ
แล้วก็ประโยชน์ใช้สอยที่ครบถ้วนตามความต้องการนะครับนี่ในการออกแบบแรกเนี่ยเนื่องจากว่าที่ตั้งของโครงการเนี่ยตั้งอยู่ริมถนนแจ้งวัฒนะนะครับก็ต้องเป็นอาคารที่ต้องมีความโดดเด่นนะครับอีกประเด็นหนึ่งในการออกแบบเราเนี่ยละเลยไม่ได้เลยเรื่องเกี่ยวกับ
ครับผม ครับ
หลักฮวงจุ้ยในการออกแบบขณะเดียวกันอิงหลักทางด้านพุทธศาสนาเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย เสาหลักของอาคารแปดต้นทางโถงเนี่ยนะครับ
ครับผม
อิงได้สองแบบทางด้านพุทธศาสนาและอิงเรื่องของมรรคแปดเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ทางด้านวิทยาศาสตร์เลขแปดมันคือเลข
ครับผม
infinity
อ๋อ
มันถึงการเคลื่อนไหวไม่มีที่สิ้นสุด
การออกแบบการวางผังยังคำนึงถึงเรื่องการประหยัดพลังงาน และระบบสิ่งแวดล้อมทั้งหมด การนำแสงธรรมชาติให้เหมาะสมกับพื้นที่ เพื่อให้ได้อาคารที่เป็น LEED Gold และ Tree ตามเจตนารมณ์ของโครงการ
การออกแบบอาคารโดยรวมเนี่ยเราเอาลักษณะของชิปคอมพิวเตอร์ที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับมาใช้เป็นเป็นองค์ประกอบของรูปลักษณ์ของอาคารขณะเดียวกันในอาคารรวมข้างบนเนี่ยเราก็ออกแบบให้มีความสอดคล้องกับภูมิสถาปัตยกรรมน่าจะเป็นอาคาร
ครับ
Tier Four แห่งแรก ของประเทศนะครับที่ได้รับ LEED Certified ระดับ Gold